ผู้หญิงคนนี้เหมือนตายทั้งเป็น ไปดูชีวิตของเธอผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบห้าปีนี่คือใบหน้า
อืม
ที่ดำๆนั่นอะไรปากครับ
ค่ะ
ที่เบลออยู่เดี๋ยวคุณผู้ชมเอ๊ะอะไร
โอ้โฮ
ข้างบนนั้นจมูกข้างล่างที่ที่ดำๆนั้นคือปาก
อา ค่ะ
โอ้โฮ
เออผื่นแดงครับแล้วก็ผื่นพุพองขึ้นทั่วใบหน้าลำคอร่างกาย
โอ้
ที่ริมฝีปากแพ้หนักเลยเป็นแผลขออภัยคุณผู้ชมมีเลือดมีหนองผมร่วงเป็นกระจุกกระจุก
อื้อฮือ
แล้วก็มีข้อข้อความในคลิปบอกว่าฉันในวัยยี่สิบห้าปีเห็นรูปตัวเองคนเดียวก็ยังแอบร้องไห้ตอนแรกเป็นไข้ไม่สบายปวดตามตัวก็หวังเข้าคลินิกเพื่อรักษาตัวเองให้หายแต่สุดท้ายกลับเจอสิ่งที่หนักที่สุด เมื่อวานนี้ผู้หญิงผู้เสียหายตัดสินใจครับตัดสินใจไปที่สภ.เมืองอ่างทองไปแจ้งความเอาผิดกับแพทย์เจ้าของคลินิกแห่งหนึ่งในตัวเมืองอ่างทองคุณผู้ชม ผู้หญิงผู้เสียหายเล่าบอกว่าประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับเธอเนี่ยเป็นไข้แล้วไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งในตัวเมืองอ่างทองหมอถามอาการแล้ววินิจฉัยว่าคุณเป็นรูมาตอยเฮ้ยอะไรวะรูมาตอยรูมาตอยเป็นอาการนะครับบวมตามข้อปวดตามข้อนะครับหมอฉีดยาให้เธอให้ยาเธอมากิน
อ๋อ
หลังจากนั้นอาการดีขึ้นดีขึ้นเสร็จปั๊บก็จะไปที่คลินิกอีกครั้งหนึ่งจะไปรับยาเพิ่มนะครับยารักษารูมาตอยเนี่ยกระทั่งกลางเดือนพฤษภาคมเธอเริ่มมีอาการผิดปกติเมษาพฤษภานะ